เขาไม่มีวันยอมเสียคุณไป เขาคือใครและเพราะอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ดิมพอลเลอร์พลังงานของคนราศีเมษหนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันแล้วก็เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุดิน คนธาตุลม ขยันอดทน เข้มแข็ง หนักแน่น มีเหตุผล มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ ใจเย็นเยือกเย็นนะคะ ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ พูดน้อยต่อยหนักก็ได้นะคะ ในพลังงานของคุณเนาะ เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยสุงสิงกับใครสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ ชอบทำอะไรตามลำพัง แต่ก็เป็นคนที่มีความเด็ดขาด มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะคะ อาจจะชอบเซอร์ไพรส์หรือว่ามีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจที่คุณไม่อยากจะบอกใครก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่าใครที่ไม่อยากจะเสียคุณไปนะคะ หรือว่าไม่ยอมที่จะเสียคุณไปนะคะ เขาคือใครนะคะ ใครที่ไม่ยอมเสียคุณไปขอไพ่บอกที เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู10เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกแล้วก็5ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุน้ำมาครบทั้ง4ธาตุเลยนะคะ แล้วก็สตอรี่ของคนคนนี้ก็มีค่อนข้างเยอะด้วย หากว่าเป็นคนรักนะคะ คบหาดูใจกันก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความหวั่นไหว ความไม่แน่ใจ ความไม่มั่นใจ อารมณ์ที่สวิงไปมา ความไม่ไว้ใจกันก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่พูดมาก ไม่ค่อยบอกรายละเอียดอะไรสักเท่าไหร่ พลังงานของคนคนนี้จริงๆเป็นคนที่รักมากๆ รักมั่นคง ความรักคนรักครอบครัวมีความสำคัญสำหรับเขามากๆ แต่เป็นคนที่อาจจะเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย เป็นคนคิดมาก เป็นคนคิดเยอะนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องราวในอดีตที่เขาเคยเจ็บปวดเสียใจมาก่อน ก็เลยทำให้เขากลัวที่จะกลับไปเจ็บแบบเดิม พลังงานของคนคนนี้ก็เลยเหมือนกับสวิงไปมา มีความไม่มั่นใจ ไม่เชื่อใจ หวั่นไหว ไม่ไว้ใจนะคะ แล้วก็มีความเครียด มีความกังวลนะคะ ตอนนี้ก็เครียด เรื่องราวในอดีตก็พาเครียดไปด้วยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมเสียคุณไปนะคะ เพราะอะไรนะคะ ทำไมเขาถึงไม่ยอมเสียคุณไป ขอไพ่บอกที ทำไมเขาถึงไม่ยอมเสียคุณไปนะคะ เหตุผลที่ไม่ยอมเสียคุณ ไม่อยากเสียคุณเพราะอะไร คุณคือเจ้าของหัวใจของเขานะคะ คนที่เขารักนะคะ คนที่เขารอคอยนะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจนะคะ คุณคือคนที่เยียวยาหัวใจของเขาก็ได้นะคะ คนที่รู้ใจเขามากที่สุดนะคะ แม้ว่าจะเป็นความแตกต่างความไม่เหมือนกันความไม่เข้าใจกัน แต่ว่าเขาไม่เคยคิดที่จะปล่อยมือจากคุณ ไม่เคยคิดที่จะเลิกลาจากกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นความไม่เข้าใจ ความไม่ไว้ใจนะคะ เกิดขึ้นจากตัวเขาเอง เกิดขึ้นจากความรักที่มีให้กับคุณมากๆ อาจจะมีความหวั่นไหวนะคะ มีความคิดมาก มีความคิดเยอะ มีความเสียใจ มีความเศร้า แต่ว่า ไม่ได้มีความคิดที่จะปล่อยมือจากกัน แล้วก็ไม่ได้มีความคิดที่จะเลิกลาจากกันด้วย คุณมีความสำคัญสำหรับเขามากๆ ทุกๆการกระทำของคุณคือ มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขามากที่สุด พลังงานของคนคนนี้โดยเฉพาะหากว่าเขา เป็นคนรักที่แต่งงานกันไปแล้ว แล้วก็เป็นคนที่อยู่บ้านทำงานบ้าน แล้วคุณคือคนที่ ออกไปหาเงินทำงานนอกบ้าน เหมือนกับพลังงานของเขาอาจจะว่างมากเกินไปก็ได้ จนเหมือนกับ คิด ฟุ้งซ่าน กลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แต่เพราะว่าหวงแหน กลัวจะเสียคุณไป แล้วในใจมีความหวั่นไหว อาจจะคิดว่าเขาดีไม่พอ ดีไม่มากพอ ไม่เหมาะสม ไม่คู่ควรกับคุณ คุณดูดี คุณ พลังงานของเขาเหมือนคุณดูดีมากๆ ในสายตาของเขา แล้วตัวเขา อาจจะยังดีไม่พอ ไม่เหมาะสม ไม่คู่ควรกับคุณไม่มากพอก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้เขามีความไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีความกลัว กลัวที่จะเสียคุณไป กลัวว่าคุณจะไม่เหมือนเดิม กลัวคุณจะเปลี่ยนไป แต่ในความกลัวของเขาเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เป็นความกลัว เป็นความกังวลล่วงหน้า แล้วก็กังวลในหัวใจของเขานั่นเองนะคะ หากว่าคุณคบคุณคุยกับใครนะคะ พลังงานของคนที่คุณคบด้วยคุยด้วย เป็นคนที่ ขี้หึงขี้น้อยใจนะคะ คิดมากคิดเยอะ มีความเซนซิทีฟ แต่ว่าเขารักคุณมากๆ เขาดูแลเขา take care คุณ เขาเป็นคนที่ดูแลจัดการเกี่ยวกับงานในบ้านได้ดีมากๆ แต่ว่าความรู้สึกของเขา บางครั้งอาจจะเพราะว่าว่างมากเกินไปก็ได้ ก็เลยทำให้เขารู้สึกเหมือนฟุ้งซ่านหวั่นไหว กลัว แล้วก็บางครั้งก็อาจจะชวนคุณทะเลาะในเรื่องที่ไร้สาระนั่นเองนะคะ เรื่องที่ทะเลาะกันก็ไม่ได้พ้นเกี่ยวกับความหวั่นไหวในหัวใจของเขา มือที่ 3 การมีคนอื่นนะคะ แต่ว่าพลังงานของคุณค่อนข้างเป็นคนที่หนักแน่นอยู่แล้ว แต่ไม่ค่อยพูด บางครั้งก็เก็บความลับ มีความลับอะไรแล้วก็แก้ไขปัญหาเอง สิ่งที่คุณเก็บไว้ซ่อนไว้ สิ่งที่คุณไม่ได้บอกกับเขานั่นเอง ที่ทำให้เขาฟุ้งซ่าน คิดมาก คิดไปไกล แล้วก็กลัวว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะไม่เหมือนเดิม หรือว่าคุณรู้สึกกับเขาไม่เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เป็นความฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้นในใจของเขา เพราะว่ากลัวจะสูญเสียคุณไปนั่นเองนะคะ